อ้าวสวัสดีจ้า ไหว้หน่อยไหว้หน่อยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันนี้นะคะอาก็หลังจากที่อาดูประกวดนางงามเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็โอ้โห คนเข้ามาดูนะ
ค่ะ
แล้วก็แบบมาให้ความรู้บางอย่างเพิ่มมามีแบบอะไรแบบคำแนะนำเพิ่มบางอันอาก็แบบตามไม่ทันไง
อื ม ค่ะ
อาก็เลย
เขาวิ่งเร็วเหรอคะ
ก็คือเขาวิ่งเร็วแล้วอาเนี่ยเดินแล้วปวด คือตามไม่ทันบางบางอย่างศัพท์ในวงการนางงามหรือว่าความเคลื่อนไหวอาก็ไม่รู้วันนี้อาก็เลยเชิญกูรูมา
อืม ค่ะ
เป็นกูรูเรื่องนางงามเหรือคะเปล่าค่ะเป็นกูรูเรื่องบวยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องบวยค่ะ
รัศมีแขนะคะแล้วก็พี่จุน่นะคะอ่าอ่าอ่าเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิเข้าไปข้างนอกซะค่ะ
ใช ค่ะ ก็เข้าไปไกลๆอ่าโอเคค่ะ
ได้ค่ะคุณอา
นะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็คุณอาก็
ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกัน
โอ้ย หนูคะ
ค่ะ
ใกล้ไปเหรอคะคุณอา
เออนอกจากเสาตกน้ำมันแล้วหนูสิงชะนีด้วยเหรอคะลูก
แต่เราต้องแนะนำตัวกันก่อนเธอ
แนะนำหน่อยว่าเธอเข้าวงการเข้าวงการนางงามยังไงมา
มามา สวัสดีค่ะ
เออ
เมขลาค่ะมิสดัมปีสองพันยี่สิบค่ะ
มิสอะไรนะมิสดาม
มิสดัม
ขวานของรามสูรขวานของรามสูรก็คือมิสดาม
มิสดัมเออ
แล้วทำไมชื่อเมขลาล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมชื่อมิ
ช่วย
อืม
ทำไมชื่อเมขลาล่ะ
อ๋อพอดีจริงๆก็ชื่อนายแจมค่ะแต่พอดีก็เปลี่ยนเปลี่ยนดวงตามเหตุการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้น
ตามลัคนา
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนจริงเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปล่าเมขลาชอบลอกแก้ว
อ๋อลอกขวด
อืม
ลอก
ล่าสุด
ใช่ค่ะ
ลอกขวดลอกแก้ว
ค่ะและอันนี้ล่ะอันนี้ใคร
มิดอะไร
สวัสดีค่ะนี่ค่ะเห็นสายสะพาย
อืม
พูดดังนิดนึง
เห็นรุ่นสายสะพายเห็นรุ่นสเตฟาเนียเฟอร์นันเดสจ้า
ใครนะ
สเตฟานีเฟอร์นันเดสค่ะคุณป้า
เฟอร์นันเดสแล้วเดทกี่วันละ
คุณป้าไม่ใช่สิคะ
หนูหนูเดทมานานแล้วยัง
ไม่ใช่เดทอ่ะ
From Venezuela
อ๋อ
อันนี้เป็นมิสอะไรรู้ไหมคุณอา
อืม
ฮะ
เป็นมิสอะไรรู้ไหมคะ
เป็นมิตรอะไรคะ
มิจฉาชีพ
อุ้ย
อุ๊ย แรงอ่ะ
ตอนนี้ก็เขาหมดอายุความแล้วมาออกได้
อ๋อ
ใช่
ไม่แต่ว่าไม่เป็นไรแต่อาจต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวคางเขาแทงหน้านะคะอาจต้องระวังนิดนึง
ค่ะ คางเขาเป็นอะไรคะมันแหลม
ค่ะ นึกว่าแหลมบาลีไฮ
เอาเข้าเรื่องเถอะค่ะ
รุมาดีการุมาสมาดีอะไรก็เป็นสมาดาโกเตมาลาโกเตมาล
ค่ะ
โอ้โหสู
อุ้ย
า
อา
อ้าว
เกลียด อาไม่ควรทำแบบนี้
พวกมึงเอามงมาค่ะ
ค่ะ แล้วเราขอเรียนเชิญนะคะพบกับคุณจอยศิริลักษณ์ค่ะจากร้านคาเฟ่
คุณเอามงมา โกเต มามาอาหามาเลย
ไม่
อุ้ยคุณอา
อะไร
ไม่มีใครยอมใคร
ก็พวกเธอเอามงมาไง
อาทำแบบนี้ไหม อาคะอาทำรายการแบบนี้อาเชิญพูดอาต้องให้เกียรติพวกหนูนะครับ
แต่หนูต้องไม่กินข้าวสิคะ ถ้าหนูต้องการเกียรติหนูต้องไม่ได้ว่ากินไข่พะโล้ไปด้วย
รู้รู้
โอ้หนูหิวอ่ะโอ้กิน
รถติดอะเนาะ
งงมาก
ไปด้วย รถติด
ใครชักจูงอามา
เข้าวงการเนี้ยเหรอ
เข้าวงการนางงามเพราะปกติชักจูงอาแต่ไปทำนาเท่านั้น
แล้วก็ดึงจากสุตภาย
ให้เกียรติ
จูง
ให้เกียรติ
ให้
ไม่
คุณอา
เกียรติดาราอาวุโสด้วย
บางที
ก็คือ
บางทีจูงไปฉี่ที่ หนูไม่ใช่หมาค่ะ ก็
อ่า
เข้าวงการนางงามใช่ไหมแบบคือตอนเด็กๆก็ดูแบบพี่พอปแล้วก็พี่เผยอ่ะอืมใช่ตอนนี้ใช่ไหม
ฮะ เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย
อืมในยุคนั้น
ใช่แล้วก็ดูเองแล้วก็สมัยนั้นน่ะเราก็ไม่ได้เห็นแบบการเก็บตัวอย่างใกล้ชิดเหมือนกับสมัยนี้บางทีมี
อืม
อืม
ไลฟ์มีอะไรด้วยอืม
อืม
ใช่ฮะ
แล้วก็คนก็แบบมีเพจแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันไม่มีอืมก็เลยไม่ได้ดู
อืม นี่ไง
พอมาดูยุคสมัยนี้อ่ะ
ฮะ
พอมาดูยุคสมัยนี้คนที่นำอาเข้าสู่วงการนี้ก็คือเจซี่
อ่ะ
อืม
เจซี่นำกูทุกวงการ
และอ่ะ และแขกเข้าสู่วงการนางงามได้ยังไงคะ
ค่ะ
เพราะอีจุนเนี่ยแหละค่ะเป็นคนดึงเข้ามาในวงการนางงาม
และ คนที่ดึงเจซี่เข้ามาก็คืออีจุนนี่
อีจุนนี่
อีจุน
แหละค่ะอืม
ดูนางงามทั้งวันหมุนทั้งวัน
คือดูมัน ดูมาตั้งแต่เด็กเลยอะดูตั้งแต่ป สี่ ป ห้าก็ดูแล้วสมัยตั้งแต่นางสาวไทย
ตั้งแต่หัวเข่ายังดำอยู่
ตั้งตั้งแต่นางสาวไทยเลย
หัวเข่าดำด้วยเหรอ
เออ
นุ้ยสุจิลงสุจิราดูหมด
อืม
ชอบบุ๋มปนัดดงปนัดดาแล้วก็มิสไทย
แล้วที่ต้อง
บาบู
แลนด์เวิลด์ก็ชอบ
มันมีความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยของนางงามเห็นไหมว่าการที่เรารู้จักตัวนางงามแต่ละเบอร์เนี่ยปัจจุบันเนี้ยเรารู้ลึกถึงอะไรของเขามากขึ้นมีมิติมากขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะเห็นเขาบนเวที
อ่า นี่ ขอพูดเลยนะไม่ได้อวยนะไข่พะโล้อร่อยมาก
เออ อร่อยมากจริงๆที่ดาทำมาให้อา
จริงอ่ะอร่อยมาก
ใช่ไหมในยุคสมัย
มีครับมีมันเปลี่ยนไปตามยุค
อืม
อ่านางงามไทย
ยุคก่อนหนูหนูหนูเป็นแฟนคลับนางงามเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
คือนางงามไทยสมัยก่อนสวนมากก็จะเดินเดินเดินสิ่งที่เห็นกับการเปลี่ยนแปลงก็คือ pattern หน้าที่เปลี่ยนไปนางงามยุคสมัยก่อนเนี่ยเขาจะสวยแบบ
สวยหยาด
ธรรมชาติ
อืม
เยิ้ม
คือเขามายังไงเขาไปแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้มันปรุงแต่งแต่ว่าปรุงแต่งไปในทางที่มันเปลี่ยนไปตามโลกครับคุณอา
อืม
มันก็ไปปรับปรุงเรื่องการเดิน
เบ้าหน้าเปลี่ยนอย่างนี้เหรอ
เบาหน้าแฟชั่นรูปแบบเวทีรูปแบบการจัดประกวดมันก็
อืม
ไปตามยุค
ใช่
อืม
สมัยก่อนก็จะแบบเอื้อนเอยเดินสร้างโฉม
เออ
เป็นนางงามอ่ะเนาะ
เอยโฉมงามนางงามนางงามใช
ใช่
อืม่
แล้วก็จุดเปลี่ยนของนางนางงามไทยอันนี้ต้องให้ทุกคนรู้เหมือนกันก็คือปี สองพันสิบห้า แนทอนิพรเฉลิมบุรณวงศ์อันนั้นคือลูกใหม่ของนางงามไทย
โอ้ แนท
อืม
เป็นน้องแนทเป็นลูกใหม่ที่แตกต่างจากนางงามไทยคือทรงคือสูงแบบเฮ้ยเหมือนซูเปอร์
ต่าง
ใช่
โมเดล fierce แล้วมีความนอกจากสวยแล้วยังมันความรู้สึกว่าเก๋มาก
เดินเก๋
เดินเก๋
ขึ้น
เดินเก๋กล้า
เท่
อืม
อืมมีความเท่มากขึ้น
พอต้องบอกว่าสมัยก่อนนะใช่สมัยก่อนนางแบบไม่ค่อยจะหันมาประกวดนางงาม
ไม่ได้หวานเนาะ
ค่ะ
แต่พักหลังๆอะนางแบบมาประกวดนางงามเยอะขึ้น
แล้วนางแบบกับนางงามเนี่ยมันมีจุดเด่นที่ต่างกันยังไงอ่ะ
อ่า มีค่ะนางแบบก็คือเขาก็จะเดินบนแคทวอล์กรันเวย์
อืมอืม
อืม
นางงามเขาก็จะชินเวที
เออแบบนี้กูก็ตอบได้
นี่คือ
เออ
ไม่นางแบบมันจะมีความคม
ความคมการเดิน
อืม fierce
อ่า
เออ
อย่างเงี้ย
อืมมันเป็นมืออาชีพในการเดิน
เท่เก๋
เอาอย่างงี้
โชว์
ใช่
คนที่เป็นนางงามจ๋าเนี่ยเขาจะได้รูปลักษณ์ภายนอกการโพสตึ๊ดๆแต่นางแบบเนี่ยจะได้
อืม หุ่นเหิน
skill การเดินซึ่งสองคนเนี้ยจะมีความใกล้เคียงกันมากคือถ้าเอาสองคนนี้มาผสมกันคือลงตัวเพราะฉะนั้นนางแบบนางแบบจะเด่นเรื่องเดินนางงามก็จะเด่นเรื่องแบบ
อืม อืม
การ present อืม
บุคลิกภาพ present
เหรอ
อ่ะวันนี้จะมาทำอะไรบอกหน่อย
อ่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
วันนี้ มี
เขาไม่ใช่เรียกรีวิวเขาเรียก
react
recap เอ้ย
เออ
มานั่งดูกัน
react
react
มา
ดีอาร์
มาดูวิดีโอด้วยกัน
ดู
อืม
เราไม่เคยกันซีนเพื่อหรอก
ใช่นะคะเพราะว่า react ของเรา
มาบังกูเนี่ยนะอ๋อ
แขนดูมันบังมันบังมันบังดิ
ใน react ของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการพูด
บางชุด
มันไม่ได้กันซีนกูเลยนะ
คุยนะ
แล้วก็ต้องบอกก่อน
เนี่ย เหมือนอาตุยไม่ได้
ใช่
ว่าจริงๆอ่ะ
มา
ใช่
วันนี้เราไม่ต้องการที่จะเด่นอะไร
ใช่ค่ะ
พูดเลยว่าเราไม่ต้องการที่จะเด่น
เราให้เกียรติอาเพราะที่นี่รายการอาใช่
ใช่ เสื้อผ้ามงกุฎเราไม่ได้เตรียมตัวบอกไม่ได้
ค่ะ
นู
ถูก
เตรียม
นูนู
ต้องค่ะ
ตัวเลย
เหมือนไม่มีกูอยู่ในนี้เลยค่ะเมื่อกี้แบบบังบังบัง
โอ้
โอ๊ยตายแล้วกูละ
ไม่เราจะมา react อะไรวันนี้
วันนี้ไปดูวิดีโอที่ป้าตือเนี่ยเขาไปคุยกับ
ใช้รายการ เออ
สาวงามผู้เข้าประกวด
ห้าท่านที่ได้
อ้าว
Golden Tiara
เออยังไม่ได้ดูเลย
แล้วเขาได้มากี่คนไม่รู้เนาะ
ห้าคน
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 ปีนี้ห้าคน
ก็จะมี วีนา
วีนาปวีนาซิง
อ่าแล้วก็มีเชเอม
เชอเอม
เอมี่
เอมี่
อืม
อแมนดา
อแมนดา
แล้วก็แพลว
แพรว
นี่เรียนหนังสือจำแม่นอย่างนี้ไหม
แต่แพรว เออแพรวเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วยังร้องเพลงเพราะด้วย
บทละครยังจำไม่ได้
เหรอ
เหรอแพทคิริคุณเนี่ย
ใช่
เมื่อ ลมฝน
บนฟ้า
นะนะนะ
โอ้ย
ใครเป็นแคนเด็ดแป๋ว
คนละแพลว
อ๋อแพลวคณิตแบบนี้ห้าคนนี้เขาเป็นตัวเก่งเปล่าวะ
ใช่
ตัวเก่งไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ
ก็
อ้าว
ตัว
จริง
อันนี้ไม่ใช่ตัวเก่ง
เออ
ลักษณะของตัวเก่งคือ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถแล้วขับเร็ว
ๆคนนี้ออกกันแกแล้ว
เฮ้ยคือ เฮ้ยคือตัวเก่งโยนออกมาปุ๊บ
เอา เอาช้อนยัดปากมัน
เออ
ขอโทษนะคะ คนตัดต่อนะคะเดี๋ยวตัด อย่างนี้เลยนะคะ
ออกไปเลย
ตัวเก่งอ่ะ
ส่วนคนคนนั้นตัวเกรงแต่คนนี้ ตัวตัวชา
อะไร
ตัวเกรงกับตัวชาคนละแบบแม่
คนละตัวเก่งก็คือคนที่มีสิทธิ์จะไปชนะอืม
อ่าหมายถึงว่าถูกจับตามอง
แปลว่าห้าคนนี้เขาเขาถือว่าเป็นตัวเก่งไหม
เขาเป็นตั้งแต่ก่อนจะมาออดิชั่นอะไร
เขาเป็นตัวเก่ง
เป็น
ใช่
แล้ว
ทุกคนเป็นตัวเก่ง
เป็นตั้งแต่พอทุก
เพราะว่า
หมด
คนรู้ว่าจะมาสมัครละ
เพราะว่าบางคนเนี่ย
เขาดังอยู่แล้ว
บางคนเนี่ยเคยประกวดมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เคยประกวด ปีก่อนหน้านี้อืม
ซึ่งได้
ประกวดแล้วก็มาประกวดอีกได้เนาะ
ได้
เพิ่งปีนี้เขาเปิดโอกาสบางคนเนี่ยได้มงรองมงใหญ่จากเวทีอื่นมาแล้วด้วย
ได้ ค่ะ
ก็
อืม
แต่ก็ยอมแบบ
ยอม
อย่างนี้เลยปาใส่
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นมั้งก็ออกมาจากบ้านปกติใส่รองเท้าปะ
ใช่ค่ะยอมแบบปาปาใส่ปามงทิ้งเพื่อจะมาเอาม
ไม่ต้องเคลี้ยงอะไร
โทษนะคะ
งนี้เลย
ไม่ต้องเคว้งก็ได้
เราเราไม่นิยมการใช้ความรุนแรงค่ะ
อ้าว
อะไร
เหรอฮะ
ไม่ยอม
ซับเลือดหน่อยค่ะ เอาต่อนะคะนั่นแหละค่ะก็บาง
เออ
อ๋อไอที่โดนไม่ได้ไม่ได้นิยมใช่ไหม
เออนิยมค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
อืมอืม
คือคือบาง คือบางคนก็เป็นตัวเต็งอยู่แล้ว
อืม
ใช่
แล้วเขาก็มาจากหลากหลายเวทีทั่วประเทศมารวมกันที่นี่
อืม ก็คืออย่างนี้อ่ะบางทีอ่ะบางคนเนี่ยไปประกวดเวทีตรงนู้นมาแล้วแต่โอกาสมันไม่ถึงมงแต่ว่าประสบการณ์เนี่ยมีแท้แล้วแน่นอนแล้วมันได้รับคำจากติ่งนางงามทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ย
อืม ใช่
เขาบ่มเพาะตัวเอง
ปรับตรงนั้นอีกนั้นปรับตรงนี้อีกนิดห่นึ่งแล้วพอเข้ามามันเหมือนกับว่าจากน้ำอะที่มันอยู่แค่เนี้ย
ใช
อืม
มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มเรียนรู้มากขึ้นความพร้อมมันก็ยิ่งมากขึ้น
คือมันไม่ใช่ว่าแบบพ่ายมาจากเวทีอื่นแล้วก็คือมาประกวดเนี่ยมันก็ต้องพ่ายไม่ใช่เขา
มา
ไม่ใช่
ปรุงตัวเองขึ้นมาให่ม่จนเขาแบบเป็นแบบเจิดจรัส
ใช
ใช่ค่ะอา
อันอันนี้บางคนเนี่ยอยู่ในวงการมาเจ็ดปี
อืม
คือประกวดแม่งอยู่นั่นน่ะประกวดแล้วประกวดอีกตกแล้วตกอีกไม่เคยแบบที่จะพ่ายแพ้ก็มา
อืม
ก็มา
บางคนเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันสิบสามนี่กี่ปีแล้วคะ
อืม
ยังมา
เจ็ดปี
เอาจริงๆง่ายๆสำหรับใครที่ดูนางงามใหม่ๆแล้วแบบเฮ้ยประกวดซ้ำประกวดซ้ำอย่างนี้มันได้เหรอยกตัวอย่างเปีย
มา
อืม
เปีย MissUniverse นางประกวดในบ้านกี่รอบนะ
อ๋อ
ปินใช่ไหมเปียปินปะ
สี่รอบ
สี่
นางประกวดในบ้านสี่รอบจนนางได้เป็นบิดดี้บิดดิ้ง
เด เดชาอูน่ามิสยูนิเวิร์สสองพันสิบหกประกวดหกรอบกว่าจะได้มง
อืม
ยู เอส เอ
อ๋อ
อืม
เห็นไหมฮะความแบบ passion
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อินอิน
อินนะว่าเขาประกวดหกรอบเหรอโอ้ยเออแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คือถ้าไม่ย่อท้อย่อมทำอะไรสำเร็จ
ไม่ย่อท้อค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้แก้วยาเอามาทำไม
อุ้ยแก้เขินค่ะประมาณนั้นบางคนเป็นนางแบบ
ค่ะ
อืม
ดีกรีไปเดินเมืองนงเมืองนอกไปเดิน
อืม
อย่างอินเดียดาราเข้ามาประกวด
ใช่
ดาราก็มาประกวด
ก็ไม่ได้เข้ารอบก็คือต้องบอกอย่างนี้มันก็เหมือนแบบวัดใจเหมือนกันบางคนแบบดีกรีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะได้เนาะ
ก็ต้องมา ต้องมาแข่งกันคุณอา
ใช่
ใช่
บางทีมันอยู่ที่แบบความสวยอย่างเดียวไม่ได้มันอยู่ที่
อืม
ใช่
สมอง
ใช่
จิตใจ
แล้วจังหวะตอนนั้นด้วยเนาะ
รูปลักษณ์ใช่
พฤติกรรมในกอง
ใช่อ่า
ใช่
เพราะอย่าง
เธอทำไมย้ำพฤติกรรมในกองคนนี้มีพฤติกรรมมันไม่เหมาะสมชั่วช้าอะไรเหรอ
เดี๋ยวคุณอาตรวจสอบทรัพย์สินก่อนกลับ
ไม่จริงค่ะ
ล่าสุดขโมยไม้จิ้มฟันในร้านอาหารที่เราไปเก็บตัว
บ้าน
เหรอแล้วอันเนี้ยม้วนม้วนมาแล้วก็ซ่อนในทวารหนักมา
ใช่
กลัวว่าสุนัขตำรวจจะมาดมเจอ
อ่า
แล้วตำรวจว่านี่มันคืออะไรสารเสพติดเหรอไม่ใช่ค่ะไม้จิ้ม
หมายถึง
ไม้จิ้ม
ฟัน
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 ทิ่มแทงมาก
เพราะจะไปแค่ตอนเช้า
คือมันเป็นเหมือนแบบความท้าทายอย่างหนึ่งถ้าบอกเลยว่าถ้าเข้า
อืม
ขโมยไม้จิ้มฟันน่ะเหรอ
ประกวดถ้าเข้าประกวดนี่ก็คือความสามารถ
อ่าโอเค
อ๋อ
งั้นเอาอย่างนี้
อืม
ไหนๆเราก็มานั่งตรงนี้แล้วแล้วเราก็แบบเฮ้ยสังเกตนางงามมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
คำว่า Miss Universe ในสายตาจุนคืออะไรเขาจะบอกก็ประกวดนางงามก็ประกวดความสวยนู่นนี่นั่นแต่สำหรับจุนมันคืออะไร
อืม มิสยูเหรอ
แตกต่างจากเวทีอื่นยังไง
มิสยูนิเวิร์ส
Miss Universe
Miss Universe เนี่ยผู้หญิงที่ได้ตำแหน่ง
เนี่ย
Miss Universe เนี่ย
คือ Universe Thailand ถูกไหมแล้วก็กำลังจะไป Universe
อืม
อืม
สำหรับเราเหรอที่ดูมามันมันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่หลักๆก็คือหนึ่งความสวย
อืม
สำหรับเราคือผู้หญิงที่สวย
อืม
ผู้หญิงที่เก่งเก่งเรื่องอะไรไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าเดินนู่นนี่นั่นแล้วมันวัดจากตรงนั้นคนที่เข้ารอบหรือคนที่ได้มง
ต้องไปเก็บตัว
เก็บตัวแล้วได้มงมาเนี่ยส่วนมากเป็นผู้หญิงที่ฉลาด
อืม
คือเขาเขาดูจากตอนตอนเก็บตัวทำกิจกรรมด้วยปะ
ด้วย
ใช่แล้วก็
เกี่ยวนะอ้าวว่าเกี่ยวมากเลยอะ
เกี่ยวแล้วก็จะมีรอบสัมภาษณ์ห้องดำคือสัมภาษณ์กับกรรมการเจ็ดคน
ตัวต่อตัว
ไม่มีเพื่อนอื่น
หกคน
ก็
เลย
ไม่มี
คือห้องของแขนะฮะ
อ๋อเนาะ
ทีละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องดำ
นั่นไม่ใช่พาต้าไม่ได้ไปสัมภาษณ์ที่พาต้า
ใช่ที่
อันนั้นคิงคองค่ะ
ใช่หลักๆก็คือสวยฉลาดแล้วก็
เข้ากับคนอื่น
สำหรับเราก็คือต้องทำงานร่วมกับองค์กร
ใช่
ได้
อืม
เพราะว่าเขาหาคนไปทำงาน
อืม
อืม
พูดตรงๆเขาไม่ได้หาคนไปแบบใส่มงกุฎเดินไปเดินมา
ไปสวยที่สุดบอกว่าเจ๊คนนี้สวยสุดแต่ว่าเจ๊คนนี้ต้องไปทำงานต่ออีกเยอะ
ต้องไปทำงานกับ
ใช่
มากกับทางกองใช่ไหม
เขากับคนทำงานกับคน
ต้องเป็นหน้าเป็นตาให้เขาเพราะอย่างแขแขมีความรู้สึกว่าไงอย่างพี่ปุ๋ยนะง่ายๆคนไทยมองก็อ๋อ
อืม
Miss Universe ไม่นะ
อืม
เขาทำอะไรบ้าง
พี่ปุ๋ยคือคนเป็นคุณคิดง่ายๆอย่างนี้เป็นผู้หญิงไทย
อืม
อืม
ที่อยู่ในอเมริกาแล้ว
อืม
อืม
ถามว่า where you from I'm Thai มันเหมือนชูนะฮะคือภาพลักษณ์ของประเทศ
ภาพลักษณ์ อืม
ใช่
อืม
นั่นแหละก็คือว่าโอ้ you are Thai ว้าว
แปลว่าแบบได้ตำแหน่งคือได้ภาระนะ
คือมัน
ได้ภาระ
ได้ภาระไปเนาะเออ
มันมีอะไรมากมายกว่านั้นใช
แล้วย้อนกลับไปเมื่อนานมากเมื่อปีสองพันอ่าปีรัสที่รัสเซียได้มง
่
อืม
ออกซาน่าปะ
ออกซาน่าใช่
อืม
สองพันสอง
อย่างเงี้ยภาระเยอะคือเขาต้องเดินทางไปทั่วโลกเพื่อโปรโมทโครงการรณรงค์เกี่ยวกับโรคเอดส์
อืม
แล้วชีก็เหมือนแบบดื้อที่จะแบบไปต่อรองกับองค์กรว่าฉันยังไม่พอฉันขอไปกลับไปเรียนต่ออีกสองสามเดือน
อืม อืม
อืม
เพื่อจะกลับมาดำรงตำแหน่งตรงเนี้ย
รักการเรียนเนาะต้องรักการเรียน
แล้วการเรียนแต่ว่าทีนี้เขาได้ตำแหน่งมาแล้วไง
ภารกิจนะเนาะภารกิจ
เราต้องมองว่าองค์กรหนึ่งเขาทำงานต่อไม่ได้สองมันเป็นเรื่องของรายได้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องปลดปลดเลยนะคุณอาเขาไม่ได้มาแบบไปเรียนต่อก่อนเถอะแล้วกลับมาเขาก็เอาคนรองขึ้นเลยจ้ะ
อืม อืม เพราะว่าเวลามันก็เดินไปเหมือนกันเนาะงานของเขาที่เขาทำเป็น
ใช่
year plan ไว้เพราะปีหน้าก็ต้องมีสาวงามคนใหม่มารับภารกิจนี้แหละ
ถูก ใช
อืม
ฉะนั้น่ถ้าเป็นเธอเธอจะเลือกอะไร drop เรียนหรือว่าเธอจะ
ทำงานก่อน
ต้องทำงานเนาะเพราะ
ทำงาน
บาง
ว่าเราประกวดแล้วเราต้องรู้ว่าภาระมันมา
บางคนเป็นตำรวจบางคนเป็นนู่นนี่นั่นก็ต้องมาทำตรงนี้ก่อน
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยนะว่าจริงๆเวทีการประกวดเนี่ยคนอย่ามองคิดว่าก็ประกวดผู้หญิงเอาไปไม่ได้สาระ
ใช่
มันไม่ใช่
สวยก็จบอืม
มันไม่ใช่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นเพราะว่าผู้หญิงพวกนี้จริงๆแล้วนะ
เก่ง
อืม
โดยซึ่งอ่ะพักหลังเนี่ย MissUniverse เนี่ยเป็นที่รู้จักเด็กๆเริ่มมองผู้หญิงเริ่มมองแล้วเจาะลึกเข้าถึงเขาง่ายเพราะว่าในโลกโซเชียลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาสามารถเป็น
อืม อืมอืม
inspire ให้กับผู้หญิงหลายๆคนได้เพราะ
อืม
inspire คือแรงบันดาลใจ
ฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนจะมี
ใช่
story แต่ละคนที่แตกต่างกันเขาคือแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงอีกหลายๆคนได้มองนอกเหนือจากภาพที่เขามองว่าเห็นความสวยแล้วเราจะได้รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาเขา
อ่า
survive มาไงเฮ้ย
ใช่
อืม
คือชีวิตของเขาจะต้องเป็นแบบอย่างให้คนอื่น
บาง ใช่
ใช่ค่ะ
แบบแบบอุปสรรควิกฤตของเขาอ่ะมันจะต้องกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนได้เรียนรู้เขาต้อง
ถูกต้อง
ใช่
มีการจัดการกับวิกฤตของเขาอ่ะอย่างชาญฉลาดเนาะผู้
ใช่
ค่ะ
ใช่
หญิงพวกเนี้ย
อย่างอันนี้พูดถึงได้ไหมฮะมิสฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยบาง
ได้
เออ
คนเนี่ยลำบากทำนะแบบยากจนมาก
ใครอ่ะคนไหน
วีนัสลาชปีสองพัน
วีนัสนะอืม
เออ
สิบอย่างเงี้ยคือเขายากจนมากจนไฟตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่ยอมรับด้วยความสามารถ
เออ อืม อืม
เขาก็ประกวดหมดจนแบบได้มง MissUniverse ฟิลิปปินส์แล้วก็เข้า top ห้าหลังจากที่
top ห้าปีปุกลุก
คนแรกในรอบแบบ
คนแรกหลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานมาก
สิบยี่สิบ
ก็
เออ
ปี
ทำให้เห็นถึงความตั้งใจและมุ่งมั่น
ความนักสู้
จากความลำบากในการเติบโตของเขาเนาะ
ใช่ ใช่ หรือบางคน
เวียดนามเวียดนาม
เวียดนามไงคุณ
เออเวียดนามเห็นหนี
เป็น
เออ
ปีที่มาประกวดที่ไทย
ใช่
เออ
อันนั้นก็คือแบบ
อยู่ในชนเผ่าเป็นบ้านชนเผ่าอยู่ในชนบท
ใช่
คือ
แต่ว่าเธอคลาสสิกมากเธอแพง
อืม
ใช่
มากและทัศนคติก็คือไม่ใช่ว่าพอเรารวยเราดังแล้วเราทิ้งบ้านนอกบ้านเกิด
ใช่ อืม
เธอก็ยังกลับไปแล้วมีภาคภูมิใจในบ้านเกิดด้วย
ที่ได้รางวัลทั้งหมดอ่ะ
อืม
แล้วเอาเงินเป็นบริจาคให้
แต่ห้องสมุด
หลายคน
อื
ทำห้องสมุด
ที่ที่ที่หมู่บ้านตัวเอง
ม
ใช่คือง่ายๆเนี่ยถ้าเปรียบผู้ชายนะผู้ชายก็จะไปแข่งฟุตบอล
อืมเอาที่ส่วนรวม
ใช่
ใช้ความสามารถเฮ้ยอยากเป็นนักเตะทีมชาติเพื่อให้มี
แต่
position ยืน
ใช่
MissUniverse ก็เหมือนกันอย่ามองว่าแบบเฮ้ยเอาผู้หญิงมาประกวดด้วยนะอะไรสละไม่ฮะมันมีอีกหลายคนที่พยายามคือเขาเปิดโอกาสผู้หญิงคือมัน
เนาะ
ใช่
ไม่มีพื้นที่สำหรับทุก
อ่า
เออ
คนหรอกและโอกาสสำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นเวทีนี้ถึงเป็นเวทีที่เปิดโอกาสแล้วก็ให้เขาได้แสดงความสามารถ
ค่ะ ใช่
แปลว่าการเป็นติ่งนางงามนี่มันไม่ไร้สาระ
ไม่หลาย
มันไม่
ไม่ค่ะ
คุณอามีเป็นหมื่นเป็นแสน
ไร้สาระนะมัน มันเป็นบทมันเป็นบทชีวิตที่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้เราเชิดชูพวกเอ่อสาวงามที่เราเป็นติ่งอ่ะ
อืม
ไม่ค่ะคุณอา
ไม่ได้เพราะว่าเขาสวยแต่ว่าเพราะชีวิตของเขาเขาทำให้ให้ดี
ไม่ เพราะฉะนั้นใช่อะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูนางงามเนี่ยอะเราใครที่ได้เราไม่ได้ไปดูแค่ว่าสวย
อืม
จบไม่
ไม่ใช่
ดูด้วยเขาได้มงมายังไงเขาประกวดมายังไงเขาเป็นยังไงเขาเป็นใครคือไปสืบดู
เนื้อของเขาเนื้อแท้ของเขา
ไปสืบใช่
แล้วก็จึงจะเห็น
เหมือน
attitude เขาด้วยเนาะ
เหมือนถามว่าทำไมเราถึงชอบนางงาม
อืม
อ๋อ
จริงๆเราไม่ได้อยากจะเรียนรู้อะไรตรงนั้นหรอกจริงๆเรา
อืม
ไม่สามารถไปประกวดได้เราเป็นตุ๊ดเราก็เลยต้องแบบเหมือนเอา
อ่ะพี่
ไม่ใช่มึง
เอาจิตวิญญาณเอาจิตวิญญาณเราไปใส่ในร่างเขาฮะ
หนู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  หนูคะ ที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือ
ศูนย์
ศูนย์เปล่าไป
ศูนย์บาท
<laughs> ไม่ค่ะคุณอาเราดูอย่างนี้จริงๆเราชอบ
ไม่ใช่เพราะมึงเป็นตูดที่ไม่ได้ประกวดมึงไม่สวย
ไม่ใช่ไม่สวยพฤติกรรมไม่ได้
ฮะ อ๋อพฤติกรรมไม่ได้
เลิกเน้นย้ำเรื่องนี้ให้เกียรติดิฉันด้วยนะคะตอนจะบอกเลยว่าตอนที่จุนได้มงนี้
แล้วฉันจะบอกให้
จุนรีบเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนไลน์เลยค่ะ
ก็กูเห็นมึงเปลี่ยนตลอดหนีเจ้านี่
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีเงินแล้วเราจะทำอะไรก็ได้
แล้วเราก็เตือนเพื่อนตอนประกวดเราบอกเฮ้ยมึงแดกหมาในกองไม่ได้ฝรั่งจะตกใจอีนี้ก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยแล้ววุ่นวายไปเลย
อืมไปโชว์กินหมา
ใช่อ่าไม่ไหวจริง
เนี่ยแล้วก็ชอบกินกล้วยตอนเก็บตัว
หนูหนู
เดี๋ยว
พวกมึงไม่เคยเก็บตัว
เดี๋ยวนี่รายการแขเหรอ
พวกเธอเคยแต่กักกักตัวค่ะแล้วก็ไม่กักกักตัวโควิดด้วยคือกักกันค่ะหนู
ไม่
จากกรมปศุสัตว์
เออด่านกักกันโรคกรมปศุสัตว์ค่ะ
ไหนคะคลิปพร้อมหรือยัง
ค่ะพร้อมแล้ว
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือคุยกันยาวมากถือว่านี่คือเป็น
อืม
อี พี หนึ่งแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวเราจบ อี พี หนึ่งเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว
อืม
อี พี หน้าเราจะไปชมกัน
อ่ะนั้นเรา
อืมอี พีนี้พูดถึงเรื่องประวัติของการเป็นติ่งนางงาม
อ่า
เออ
ว่าเรารักตรงไหนของการดูนางงาม
ใช่
ได้อะไรไปเยอะมาก
อืม และทุกคนรักตรงไหนของการดูนางงามแล้วก็ได้อะไรจากการดูนางงามก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ย
ใช่ รักขโมย
ไม่ได้ไม่รักขโมยแล้วค่ะรักยมค่ะ
บ้าผู้ชายอย่างเงี้ย
รักโยนมาแขก
บ้า
ไม่มี
ลง
ผู้ชาย
ไม่มีผู้ชายในการประกวดนางงาม
เหรอครับคุณอา
จริงแต่สิ่งที่อาจจะฝากไว้อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าที่อาเห็นจากการประกวด
อย่าให้รู้นะคะ
MissUniverse นะก็คือว่านอกจากร่วมทำงานกับคนได้แล้วเนี่ยคือเขาต้องมีความแบบมาเป็นแบบ marketing นัก
อืมอดทน
ใช่
marketing ด้วยส่วนหนึ่งว่าทำยังไงถึงจะถูกใจมหาชนด้วยไหม
ใช่
ถูกต้อง
แล้วก็แบบปรับองศาของตัวเองให้เป็นคือไม่ตะบี้ตะบันเป็นเหมือนที่ตัวเองเป็นอยู่อย่างนั้น
ใช่ครับ
นี่คุณอากำลังด่าพวกเราหรือเปล่า
แต่ต้อง ใช่เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ
แต่แต่ต้องปรับแต่ปรับยังไงก็ไม่ทิ้งตัวเองอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบคนที่
ถูกต้อง
balance ตัวเองได้ดีคนนั้นแหละสมมงมิสยู
ใช่
ใช่เพราะถ้าคุณ
ถูกไหม
balance ตัวเองไม่ได้แสดงว่าน้ำในหุ่นคุณอาจจะไม่เท่ากันคุณอาจจะต้อง
วางตัวการวางตัว
บ้านหมุนได้บ้านหมุน
พบแพทย์
<laughs> หนู
ราศีที่จะ
โดน
โดนตบ
แก้ว
ปฏิ
ราศีที่โดนแก้ว
ไอ้แกโอ๊ย
เออก็ประมาณนี้ก็คือคร่าวๆว่าการเป็นติ่งนางงามมันไม่ได้เป็นเรื่องไร้สาระ
อ่ะ ใช่ค่ะคุณอา
ใช่ครับ
อืม
มงสั่งมาเนี่ยทำไมฉันเริ่มคัน
สนิมไง
มงจะเป็นสนิม
หมามุ้ยหรือเปล่า
มันโดนฝอยขัดหม้อไงมันก็เกิดปฏิกิริย
ชุบหมามุ้ยหรือเปล่า
เออแต่หน้าสวยนะบ้า
า Mary G. Radimos
เออ
Philippines
เอาวันนี้ขอลาไปก่อนนะ
อ่ะ
ลาดี
ทุกคน
คุณอาลาครับ
โสภิดากาญจนารินไทยแลนด์
ฝนทิพย์วัชรตระกูลยี่สิบ Thailand
อันนี้พรเฉลิมวรรณวงศ์ยี่สิบไทยแลนด์
ชลิตาสวนเสน่ห์ Thailand
ๆอ๋อได้
เอาเถอะค่ะคุณอาเราต้องไปแล้ว
ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะเวลาเหลือน้อยแล้วแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อาทิตย์หน้าเจอกัน